โยโย่วันนี้จะไปเล่น Annie นะครับ Annie skin ใหม่ จะมาเก็บมาเจ็ด Annie ด้วย rune ก็ใช้ rune Domination นะครับคิโตโนะเป็นอิเล็กทริคิวส่วนสารองเป็นสายซาซารีนะครับ มาดูท่าวาร์ป ทำอะไรเนี่ย Annie พลุ Annie จุดพลุ เอ้ย สิงโตฆ่าไปแล้ว อาคาริไปวางอาคาริ ไม่ไหวหรอกวีเอโก้เลือดเต็มเลย ติดตันไป นี่แน่ โอ้ย โอ้ย แฟตอีกไนออโต้ตาย หรือเปล่า โอเค มาวะยี่เอาคืนจนได้ เอา double buff คืน double buff อันนี้แม่งอยู่นาน ป่าอยู่ล่างแน่เลย เป็นล่างเราโดนแกงไม่ตาย อู้ แถมสวนได้ด้วย เอาเรื่อง ไปผมหกแล้ว นี่ aggressive อยู่ไหน ออกมา เฮ้ย ฮัลโหล ริเวน ริเวน อ๋อ ไม่ทันละ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องละ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ต้อง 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 เฮ้ย มันจะเอาวะ อ๋อ เร็วมาแล้ว เอาไทม์เคน เอาดิ ทีมเราก็มา นี่แน่ อุ้ย วีโก้มาชิบหาย อันนี้ไม่ถูกต้อง ถอยเลยถอย ไม่นะ โอ้โห อาคาริได้ชาร์จดาวอีก มานาหมดอะ โอ้ย วีโก้ ฮอกแชมป์ มา มาช่วยเรา มาช่วยเรามา เอามาดิ อินตัน นี่แน่ เอามัน โอ้ นี่คาริมลงล่าง เฮ้ย มันไดล่าง โอ้โห ได้สอง อาคาริไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนอะ อุ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตีมันหมี ไอ้คาริมมันน่าจะอยู่ตรงบนนี้ป่ะวะ สตัน สตัน โอเค อืม เฮ้ย มันยังตีลิฟต์อยู่เลย ดีเวนโดนแล้วนะ ไหวปะ สองสอง เออไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยมันจะได้ผม โอ้ no เพิ่งเห็น ไปด้วย เอ้ย จะตายแล้ว โอ้โห ได้ขนาดนี้เอาไปเลย มีตันอยู่ไม่ต้องกลัว เล่นบนตายแล้วโอ้เฮคาริมา เอามาดิ ไงไปแล้ว โอ้ ทำเค้นบวก teleport ลาก่อนเพื่อน โอ้สี่ตัวอะไรวะเนี่ย มันฆ่ารีเวนเสร็จมัน teleport มากลางต่อ เดี๋ยวนะวีโก้มาเจ็ด what the fuck ตัวปัญหาตัวปัญหายังไงครับเลนล่าง เฮ้ย มาวาได้ได้ แล้ววีโก้ก็ไปหายีอีกโอ้โห โอ้ยตรงนี้ระวัง เกินไปในป้อมเลยเหรอ เอ่อ อ่ะกดก็ได้ <laughs> พร้อมใจกันกดเลยแม่ง อุ้ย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  บูม เฮล โอ้โหเพิ่งฮิว what the fuck เซตไปหา กำลังไปกำลังไปกำลังไป ว้าว เราเดียกลับก่อนแล้วกัน โอ้ยอันตีมันแรงจังวะ ซอนย่าไม่ตายหรอก ไปไปยาวไป ไม่มี control เหรอวะ เดี๋ยวมันลงมาล้านให้จบไปนะ อ่า เอ่ม เอ่ม ลาก่อนเมใจกู หึ ใจเย็น กำลังไปกำลังไป อ่าฮะ มาช่วยรับ baby I'm coming baby ตีมัน ตีมันน้องหมี ตีมันดิหมีเออ สวย อ้าว ไม่ทันได้ปล่อย skill ก็ตายซะละ จี จี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายปะวะ สวย โอ้ยแรงจังวะ What the f- โคตรแรงเลยตัวแบบ มามามาเอามาดิ มีแฟตบวกบวกบวกมาซัดก็ได้ มังกร ลุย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  เอาแม่งดิ โอ้ เราแยกกันไฟวะ จินจิน โอเค ได้อยู่ double shutdown คุ้มละ หมีตีมันหมี เอ้ยอู้ทีเดียวเอง <laughs> อุ้ยมาตายี pentakill <laughs> ระวังระวัง มาวะ triple kill ปะเนี่ย ฟุบฟับฟุบฟับหายตัวเอ้ยเอาเรื่อง บอลลอนบอลลอน เอาไฮเมอร์ก็ได้ปะ บูม <laughs> หายไปเลยวะ วิรูทสวย ไม่มี ulti ว่ะ ใจเย็นใจเย็น มันมีคิวเดส โอ้โห วิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวมาตายิมาตายิ เฮ้ยมาตายิเพนต้าเอ้ยไม่ใช่แล้วบอลยังอยู่ถอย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  เอาละจินโดนละ แฝงหลัง อาซัดกี่ stack แล้ววะโอ้โหเจ็ดร้อยแล้วมาตายตอนมังกรเกิดเนี่ยนะ อุ้ยสวยระวังนาซัดระวังนาซัด ได้มังกรไหมโอ้โห ตีมาดิหมี <laughs> โดนหมีตบตาย ไปเลยมันก็น่าล็อกมัน ไม่ได้หรอมั้ง ใครได้ปะ go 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 โอ้ โอ้ย triple วะ บอลลอนบอลลอนบอลลอน ไปต่อเลย ตรงนี้ตรงนี้ ตีมันน้องหมี หมีตบมัน แบะ เฮ้ยนาซัดมา จินยิงฟรีอยู่ ไปเลยบัฟให้ สวย เปิดได้นะเดี๋ยวไปฆ่าเกมให้ เอาบอลลอนเลยบอลลอนเลย จะเอ๋ one shot <laughs> หายไปเลย โอ้ย ชิบหายละ โอ้เซราฟีนตัวแม่ง โอ พี เกิน อันติมาจากไหนวะเนี่ย ใจเย็นนะ ค่อยๆเล่น อุ้ย มาวะ ระวังระวัง อย่าเข้าไปอย่างนั้นดิ โอ้โห วิ่งทะลุไปเลย มาแล้ว ค่อยๆไข เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ย โอ้ ดูดูอันติเซราฟีน อืมไฮโมดิงเกอร์ก็ฟรีเหมือนกัน เฮ้ย ตายแล้วนะ โอ้ วะ What the ยัดแค่เอาเพย์เหรอ มีอันติไหม เฮ้ย ลิซันดรา โอเค โอ้ ข้ามมันข้ามมันข้ามมันอาซัดเนี่ย หลบหลบอันติเซราฟีน อ๋อ ไม่หลบกันวะฮัลโหล ได้ไหมอ่ะ แบะ ชิบหายละ แม่ง แฟดก็ไม่มี ไม่หลบอันติเซราฟีนกันวะเพื่อน ออกคิวเดสก็ได้มั้ง ถ้าหลบไม่ได้อะ ขนาดอาฟิดิออสมันยังออกคิวเดสเลยนะ โอ้ แพ้ละ เฮ้ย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 ใจเย็น โอ้ ตาย เชี่ย